สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด บริษัท ทริปเปิ้ลทู จำกัด เกมพันหน้า เอื้ออาทร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมพันหน้า เอื้ออาทรนะครับเจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ครับ
ครับ ก็สนุกสนานกับรายการของเรานะ
ครับ
วันนี้ท่านผู้ชมในห้องส่งนะฮะ
ครับวิทยาลัยเทคโนโลยีเกษมสันต์บริหารธุรกิจอยู่ในแท่นของโอเมทิสคอลลาเจนเปปไทด์
อ่ะโอเคมีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวช่วงแรกครับดาราเอื้ออาทรวันนี้จะแจกให้มูลนิธิไหน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะพบเลยครับแก๊งแมวเหมียวครับชา
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดี
สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ช่วงดาราเอื้ออาทรคุณท็อปครับ
ครับ
มูลนิธิ
ค่ะ
มูลนิธิอะไรฮะ
ด้วยความภาคภูมิใจเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราแพ้กันเนาะ
ครับ
หนึ่ง
เพราะฉะนั้นมูลนิธิเลยยังอยู่กับเราต่อ
อ๋อ
ครับ
มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
นะอ้าวนี่ต่อสู้เพื่อนั้นของคุณครับคุณไทย
ของผมนี่ครับเป็นมูลนิธิ
เป็นมูลนิธิใหม่แล้วนะ
อะไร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 เราทำไมอะไร
บอกทำไม นี่ ผมจะบอกว่า ตอนเนี้ยหลายมูลนิธินะเวลาเขาส่งมานะขอไปอยู่กับคุณคุณไทยได้ไหม
ทำไม
ทีมไทยแล้วอะทีมไทยเขาได้บ่อยอะแต่ผมบอกว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างใช่ไหม
ไม่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
คือนี้ดังนี้ได้ที่ได้เร็ว
คือไม่ได้ไม่เป็นไรครับมูลนิธิท่านใดถ้าท่านไม่ได้อาทิตย์นี้แพ้ผมถ้าเป็นท่านนะผมจะภาวนาฮะอาทิตย์หน้าแพ้อีก
เพราะ
เพราะมีสักอาทิตย์หนึ่งต้องชนะอยู่ดี
ยังไงก็ได้
ใช่
แต่ชื่อของท่านจะดำรงไว้อยู่ที่รายการเราทุก
ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
อาทิตย์ทุกอาทิตย์คนจะรู้จักพวกเราจะกล่าวถึงแล้วคนก็จะรู้จัก
ทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ว่ากันเถอะ
วันนี้มูลนิธิของผมนะครับคือ
ครับผม
คือ
มูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
นี่ เป็นยังไงครับมูลนิธินี้ชื่อแปลกมากมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
เฮ้ย ไม่เคยได้ยิน คือมูลนิธิของเราเนี่ยนะครับ
เกี่ยวกับสมาคมตลกไหม
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ตลกอย่างนั้นไม่ใช่ยิ้มอย่างนั้น
ไม่เกี่ยวครับ สร้างรอยยิ้มยังไงพี่
สร้างรอยยิ้มคือเด็ก ที่เราจะไปรักษาเขาเนี่ยปากแหว่งเพดานโหว่
ครับ โอ้ เด็กอันนี้เกิดมานะบางทีเกิดมาเป็นเลยก็มี
ครับ ถูกต้อง
ครับผม
หรือว่าต้องไปผ่าหรืออะไร
เป็นปมด้อยของเขาเขายิ้มไม่ได้แต่ถ้าเราไปทำให้เขาเนี่ยเขาสามารถที่จะยิ้ม
เป็นปมด้อยของเขาเออใช่
ยิ้มสวย
ได้
คือแม้ว่าเขาไปผ่าตัดรักษาอย่างเงี้ยนะมูลนิธินี้เนาะ
อ่า ถูกต้องครับไม่ใช่ปากแหว่งเพดานโหว่อย่างเดียวนะครับ
ครับ
หน้าตาที่ผิดรูปร่างหรือว่าตาเบี้ยวหรืออะไรเขาก็สามารถที่จะผ่าตัดแปลง
ผิดลักษณะ
สร้างรอยยิ้มได้
หน้าให้ได้
ได้ไหมฮะอย่างนั้นหน้าผิดรูป
โอ้อันนี้ตัดหัวเขาทิ้งเลยครับ ใช่เปล่า หาหัวหมาหัวแมวมาใส่เลยครับ
โอเคสองมูลนิธินี้นะฮะมูลนิธิสร้างรอยยิ้มเอออันนี้ก็ก็เป็นเรื่องดีเหมือน
ครับ น่าสนใจ
ช่วย
กันนะ
น่าสนใจ
น้องๆครับ
ชื่ออาจจะไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ทุกคน
เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
รู้จักแล้วและเข้าใจแล้วล่ะ นะฮะอ่ะโอเคเชิญประจำที่ครับแก๊งมูลนิธิไหนอยากจะมาโปรโมทประชาสัมพันธ์ในรายการของเราก็
ครับผม เชิญเลย
ส่งมาได้
ครับผม
เงินที่เราสะสมกันอาจจะไม่มากมายเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าจริงๆแล้วให้คนรู้จักมากกว่าผมคิดว่านะโอเคครับวันนี้มาดูดาราสี่ท่านที่จะมาช่วยพี่ๆแก๊งแมวเหมียวของเรานะครับน้องลาดาแจ็คพีพีและนายเชิญ
ครับ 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 นี่กรี๊ดกันเลยน้องๆ
ให้เดินเพราะว่าเราดูดีเวลาเดินเราดูดีไงเราก็ให้เดินไปเรื่อยอย่าอยู่นิ่งอยู่นิ่งเราดูไม่ดี นี่ผมหรืออะไรครับเนี่ยผมหรืออะไรผมใช่ไหม
ผมครับ
เนียบเนียบมาก
ทำไมไม่ไม่ใดให้มันมาปิด โง่เฮงนี่ตุ่มหรืออะไรฮะตุ่ม โอ่งใส่น้ำหรืออะไร
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
อันนี้บางคนถามว่าเฮ้ยผมหน้าผากย่นหรือเปล่า
เออ
อันนี้ไม่ใช่ฮะ
เอาไม่อะไร
ผมสักห้าแถวครับ
ใช่ ห้าแถวยันห้าแถวอาจารย์หนูเดี๋ยวนี้อาจารย์หนูสักแบบขวางแล้วเหรอฮะ ไอ้บ้ายันห้าแถวก็ดันหน้าแนวตั้ง
ไอ้ผมเอาแนวนอน
อ๋อแนวนอนอ๋อ ข้างหลังนี่ก็สักเก้ายอดด้วยนะครับตรงนี้เอาไม่ใช่นะเนี่ย
หัวผมล้านครับผม
ผมใช่ไหม
ไอ้น้องน้องน้องเวลาคุยกับพี่กิ๊กให้เกียรติหน่อย
อ๋อเหรอ
ทำไมฮะ
ทำไมฮะ
ทำไมเคี้ยวกระดูกหมูอยู่อะ
ไม่ไม่ใช่ โอเคนี่น้องนายนะเดี๋ยวคอมเมเดี้ยนเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยเขาทำ
ครับ ภารกิจ
ภารกิจ
ได้เลยครับ
สะสมเงินรางวัล
ครับผม
ครับครับ
นะครับตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างมีไหมงานอ่ะมีไหม อาจจะอาจจะพูดไม่ไม่เข้าหู ไม่หน่อยตอนนี้แสดงละครหรืออะไรไหมมีไหมงานอ่ะมีไหม เอ๊ะหลังเนี่ยไม่ต้องพูดก็ได้ใช่ไหมมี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 งาน
ก็มีถ่ายอยู่เรื่องละอองดาวครับช่องเจ็ดสี
ละอองดาว
ครับผม
ละคร
ครับผมละครครับ
ครับออกอากาศอยู่อะ
ละอองดาวนี่เป็นละครเก่านี่หว่าใช่ไหม
ครับผมเอามาทำใหม่
แล้วที่เป็นทหารทหารก็ไม่ได้เล่นเขาเหรอ
กองพันหันษาเล่นด้วยครับ
อ๋อผ่านสาเขาเล่นกับผ่านสาแต่ว่าอันนี้ละครยาว
ครับผม
ละครยาวได้อย่าลืมติดตามงานครับละอองดาวนะครับ
ครับผม
ครับ
อีกคนหนึ่งนี่น้องพีพี
พีพี
สวัสดีค่ะ
พีพีนี่เล่นอะไรนะน้องเป็นขอทานตอนแรกเป็นขอทาน
ฮะ
สาวน้อยไอควัน
ละครเหรอ
สาวน้อยควันตอนนี้มีละครเมืองใหม่ยัง
ก็เพิ่งถ่ายจบไปนะคะเรื่องรักสลับหน้าค่ะ
ถ่ายจบแล้วไม่เอาสิตอนที่มี
เอาตอนที่มีสิ
สิ
ปิดกล้องไปแล้วค่ะกำลังจะ on air
ปิดกล้องไปแล้วตายแล้วโอ้ปิดกล้องไปซะแล้วเราได้ดูไหม
มันยังไม่ออก
อ๋อ
เนี่ยเขาบอก
ไม่ได้โมโห โมโหเริ่มรำคาญ
ตอนเนี้ยไอ้น้องที่มันจะไอ้เนี่ย
โอ้โหแทนโอ้โหแทน หันหน้ามัน ปากไม่ฟังเขาพูดอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่เราไม่ได้ฟัง เรื่องอะไรนะลูก
เรื่องรักสลับหน้าค่ะ
ไม่ไม่ไม่เรื่องเรื่องที่ว่าเราเล่น
เรื่องเดียว
เรื่องเดียวเรื่องเราเล่นนี่นะเรื่องอะไรนะ
ค่ะ รักสลับหน้าค่ะ
นั่นแหละ
จดใส่กระดาษให้เขาอ่าน เวลาเขาถามเวลาเขาเรื่องอะไรออกให้เลยอ๋อละครเรื่องนี้
รักสลับหน้าเออทำได้ทำได้บอกแต่แรกก็จบแล้ว
บอกสี่รอบแล้วเนี่ย
สี่รอบ
รอบแล้ว
จริงเหรอวะ
สี่รอบ
แล้วบอกสี่รอบเลยเหรออ๋อเรานึกว่าเขาบอกครั้งแรกอ่ะต่อไปนี่นักร้องนักร้อง
อ่านี่รอแล้ว อ่า
สวัสดีครับ
เลย นี่แจ็คแบ็คแจ็ค
แบล็คแจ็คครับ
ตอนนี้มีซิงเกิลไหมซิงเกิล
มีซิงเกิลภาพติดตาครับภาพติดตา
ตกลงเอาเป็นซิงเกิลหรือเป็นภาพเป็นซิงเกิล
เป็นซิงเกิลมีซิงเกิลและมีภาพด้วย
อ่า เป็นซิงเกิลชื่อเพลงว่าภาพติดตาเพลงช้าเพลงเร็ว
ภาพติดตา ภาพติดตา
เพลงเพลงช้าครับผม
เพลงช้าเหรออุ้ยแต่
ครับ
ได้ครับ
ลุคเราน่าจะเพลงเร็วเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ย
มีทั้งเพลงเร็วและเพลงเพลงช้าแล้วตอนนี้ออกเป็นเพลงช้ามาก่อน
อ๋อ
เป็นซิงเกิลเนี้ยเป็นซิงเกิลใช่ไหมอ่ะลองโชว์หน่อยภาพติดตา
ใช่ครับ ใช่ครับ <coughs> ไม่ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบาย
นี่เวลาไม่เวลาเราเวลาจะร้องเพลงเราต้องวอร์มเสียงลองลองดู ไม่ได้ นี่ดูพี่ครับ
อ่านี่
กระเด็นน้ำลายกระเด็น
อ่าเนี่ยเนี่ยนี่ลูก ไม่ได้
ปากหนูไม่สั่น
แล้วมีเสียงด้วยหนู
ปากไม่สั่นมันดูทำเสียง อันนี้อันนี้หนึ่งสองสาม
นี่ดูนี่ดูนี่อ่ะหนึ่งสองสาม นี่
อันนี้เป็นแบ็คแจ็ค
ครับ
เพลงเพลงเพลง นะบอกเขาดิ
ให้ร้องเพลง
เออ
เข้าใจไหมครับ
บอกครับ
ได้ครับ
หน้าตาหน้าตาก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่รู้ รีบๆร้องอายแล้ว
อะไร
ยิ่งมองเห็น เธอไม่เคยหายไป ยังคงมีภาพเธอในใจ ทุกวันผ่านไปยังมีน้ำตา
นี่พี่
ขอบคุณครับ
เรานี่นะอย่างเรานี่
ผู้หญิงเลยอะหน้า
วิ่งเข้าไปครับวิ่งเข้าไป
หลีกเป็นทาง หลีกเป็นทาง
กลัวไปทับเด็กขาหักกันเลยแหม แบ็คแจ็คเข้าแบบอีด วิ่งเข้าไปเหมือนสิบล้อวิ่งมา คิดเหมือนกันนะเขาคิดเหมือนกัน
ตลกกันจริงใจอ่ะ
โอเคคนสุดท้องเลยดีกว่า
ครับ
ลาดาน้องลาดามาลูก
มีเพลงใหม่เหรอลาดา
เพลงใหม่ก็
อาสยาม
ค่ะเป็น
ออกลูกทุ่งนี่
ลูกทุ่ง
ออกเต้นหรืออะไรลูก
เต้นค่ะ คือแต่ละคนก็จะมีซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองแต่อันเนี้ยเป็นโปรเจกต์พิเศษแล้วก็ออกซิงเพิ่งออกซิงเกิลมาเลยค่ะชื่อเพลงอย่าปากดีเดี๋ยวมีจูบค่ะ ค่ะ
พร้อม
พร้อมค่ะมีท่าเต้นด้วยอยากลองเต้น
เอาลองดูลูก
อ่า
พร้อม
พร้อม
เอาจะเป็นอย่างนี้ค่ะระวังปากเธอเอาไว้ให้ดี จะมีสีแบบไม่ทันเตรียมใจ ระวังเหอะคอยตั้งรับเอาไว้ ถ้าไม่ยอมหยุดชมฉันสักที ระวังปาก
เอาลูกอย่าไปยอมแพ้ อันนี้เพลงเป็นซิงเกิลหน่อยลูก
เป็นซิงเกิลของโปรเจกต์พิเศษ
อ๋อโปรเจกต์พิเศษครับ
โปรเจกต์พิเศษนี้มาทำร่วมกับใครนะ
ร่วมกับพี่ต้นข้าวอาสยามแล้วก็น้องเพลงอาสยาม
ออกสามคน
ค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วจริงๆเราเป็นศิลปินเดี่ยวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพลงเราส่วนใหญ่เต้นเต้น
เต้นค่ะชื่อเพลงแชะแชะอยากเซลฟี่กับเธอค่ะ
อะไรนะ
แชะแชะอยากเซลฟี่กับเธอ
เซล
เซลฟี่กับเธอ
ใช่
นึกว่าจุดไม่ขีดไม่ติดแชะแชะ
แชะแชะ
โอเคเดี๋ยวนี้สี่คนช่วยกันสะสมเงินรางวัลหน่อยนะกับพี่ๆแก๊งไม่เหมือนใช่ครับวันนี้เราให้กับสองมูลนิธินะอย่างที่บอกนะครับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์แล้วก็สำหรับทีมคุณไทยก็เป็นมูลนิธิสร้างรอยยิ้มเดี๋ยวนี้เล่นเกมง่ายๆ
ครับ
เล่นเกมง่ายๆครับ
อะไรฮะ
ปิงปองกัน
อ่า
ครับผมเกม ตีปิงปอง
ครับ
นะ
เคยเรียน
มีลูกปิงปองมีไม้ปิงปอง
ครับ
ตี อันนี้จากระยะนี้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 ระยะอยู่ตรงนี้นะคุณนะพวกคุณนะระยะอยู่ตรงนี้ประมาณสามเมตรถึงกระป๋องนั้น
ครับ
ตีลูกปิงปองให้โดนกระป๋องล้ม
แค่นั้นเอง
อ่านะให้โดนให้โดนกระป๋องให้ล้ม
กระป๋องลูกละ
กระป๋องละตอนแรกจะให้ห้าหมื่น
พอคิดไปแล้ว เยอะไปก็เลย
ห้าร้อย
ตกวูบเลย
เฮ้ยกระป๋องละห้าร้อยเลยเว้ย
แต่ว่ามันมันโดนยากนะมันต้องฟุกจริงๆนะเพราะว่าทุกๆคน
จะเด้งพื้นก็ได้ไม่เด้งพื้นก็ได้
อะไรก็ได้ทำให้ล้มอ่ะ
ขอให้กระป๋องล้ม
เอาให้ล้มอ่ะ
กระป๋องละหนึ่งคะแนน
ครับ
ใครได้คะแนนมากกว่าก็เงินทั้งหมดเงินรางวัลทั้งหมดนะที่สะสมมาให้กับมูลนิธิที่เป็น
ของตน
ของตนเองครับของคุณมูลนิธิ
มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์
ของคุณ
มูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
สร้างรอยยิ้มอ่านี่ทีมคุณใช่ไหมทีมคุณหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคทีมคุณหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคเอาคนไหนมือหนึ่งเนี่ย
ให้เกียรติเลยครับเชิญเลยครับฝั่งคุณนะใครก็ได้ลูก
มือ
ลาดามือหนึ่ง
มือหนึ่ง
มือหนึ่งชามือหนึ่งไม่ชา
มือหนึ่งชาอีกมือหนึ่งเลยครับ
ไม่ชาครับ
อ๋อนึกว่าอีกมือ
เริ่มเลยคนแรกเลย
พร้อมไหมคุณเดนนี่
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
สามสิบวินาที
พร้อมครับผม
พร้อม
<laughs> พี่แดนนี่ลูกทีมของพี่ไทยจะขอตีเป็นคนแรกเลยครับแต่เขาจะทำได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาชมพร้อมๆกันสักครู่ครับ